สวัสดีค่ะทุกๆคนครัวคุณ Lily Kitchen by Lily วันนี้นำเสนอเมนู สลัดผักใส่ไข่ดาว ไก่ทอด ขนมปังไส้กรอกบาโลน่า เป็นมื้อเช้าที่ happy มีความสุขมากๆเลยค่ะ เตรียมของทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้เรานะคะใช้อบในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ไข่ดาว ชอบสุกหรือว่าไม่สุกไข่แดงนะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเลย ปิ้งขนมปังนะคะ ไก่กรอบแล้วเอามาค่ะ เอามาวางเรียงกันในจาน เป็นเมนูมื้อเช้าที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย บีบน้ำสลัดลงไปค่ะ น่ากินใช่ไหมล่ะทุกๆคน ทานด้วยกันนะคะ มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ มีผักสลัดที่เราปลูกเองด้วย บ๊ายบาย